เกมครึ่งแรกเริ่มต้นขึ้นครับสุพรรณบุรีเจ้าบ้านบุกจากซ้ายไปขวา เอเลฟเปิดบอลยาวขึ้นมา พยายามขึ้นเกมทางริมเส้นนะครับแต่ว่าจังหวะนี้บอลหลุดออกนอกสนามไหมครับ บอลอยู่ที่กสิเดชย้อนกลับมาให้สิริมงคลเปิดเข้าในอ่ะแล้วฟิลิเป้มีโอกาสได้บอลพลิกกลับมาแล้วยิงลูกนี้ไปติดครับซ้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ ได้ลุ้นก่อนนะครับจากแพทริกไพเชล วสันเปิดยาขึ้นไป เอเลียนโรยก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ ตัดได้ก็จริงราชบุรีผลไม่เสียแต่ไม่เป็นอาแต่ว่าคราวนี้ยานิบุรีชิงบอลมาได้ครับ แล้วด้านข้างนะมีด้วยครับคาราบูเอไม่ทันอ้าวแล้วตะปบมาเข้าทางฟิลิปโรเลอร์ฟิลิปโรเลอร์แต่จังหวะนี้ก็ยังไม่หลุดครับหมุนกลับมาอีกทีหนึ่ง ดวลกันกับเดโต้แล้วยิงอัดกลับเข้ามาก็ติดอยู่ที่วสันต์หมแสงครับ โอ้คาราบูเอ ให้บอลจังหวะนี้อาแล้วครับมีโอกาสได้ทะลุเข้ามาหน้าประตูนั้นมี ยานิกโบลี่อยู่แต่ว่าก็มาโดนแซะไว้ตลอดครับฟิลิปโรเลอร์ได้โยนเข้ามาหน้าประตูครับธนเศรษฐ์แล้วโป่งลูกนี้โอ้โหใกล้เคียงมากครับ เปิดยาวขึ้นมาเอเลียนโรอยู่และทำอะไรไม่ได้ฮะ บอลมามาให้ได้เล่นยากเกินไปครับ เราเลยให้คาราบูเอเปิดเข้ามาหน้าประตูยานิกโบลี่โป่งลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแม่นจริงฮะลอสมี่คาราบูเอเปิดลูกนี้นี่แม่นเป๊ะเลยครับ
เนี่ย นี่แหละครับจังหวะเข้าทำของราชบุรีมีความเด็ดขาดกว่านะครับเข้ากรอบครั้งแรกก็เป็นประตูเลยครับยานิกโบลี่ครับยิงประตูที่แปดของเขาในฤดูกาลนี้ครับให้ราชบุรีเนี่ยขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ โอ้โหจังหวะเคาะกันอยู่นานครับสุดท้ายนี่จบที่ยานิกโบลี่ครับ
เอเลฟขึ้นมาด้วย โยนใส่เข้าไปลูกนี้อืมแล้วแม่บอลผ่านหน้าประตูออกไปครับ ก็ อ่าครับได้เตะมุมครับสุพรรณบุรี โยนใส่มาแล้วได้โมงครับเอเลฟแต่ว่าตรงตัวอุกิตแล้วบอลเด้งกลับมานี่จังหวะนี้ยังพลิกบอลตัดทิ้งไปได้นะครับ แล้วมันไม่ได้มีการฟาวล์กาซิเดครับโยนเข้ามาหน้าประตูได้ขึ้นไปโมงด้วยครับฟิลิเป้แต่ว่าลูกนี้โด่งข้ามคาน
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าเน่งๆเลยครับโอกาสตีเสมอมาแบบ น่าเสียดายมากครับลูกโหม่งของฟิลิเป้ขึ้นคนเดียวเลยครับ แต่ว่า
ยิงเลยได้เลยนะครับตรงนั้น อ่าครับเปลี่ยนจุดมาฟิลิปเลอร์ซัดลูกนี้บอลมันไม่เข้าเป้าฮะ เดโต้เตะขึ้นไปกับผู้ตัดสินป่านวิดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ
ก็เป็นราชบุรีนะครับที่บุกมานำ หนึ่งศูนย์ ครับได้ประตูจากลูกโหม่งของยานิกโบลี่ในนาทีที่ ยี่สิบสี่ ครับ
นิวัฒน์อินสาผู้ตัดสินในสนามเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ครบ เก้าสิบ นาที ราชันมังกร ชนะ Suphanburi FC ไปด้วยสกอร์ขอบคุณความเหนียวแน่นของแฟนบอลเลือดสุพรรณนะครับที่ยังรักและศรัทธาสโมสรนะครับเกมกีฬา